ติดยังวะ ติดแล้วแหละ คือผมเหงา คือมันว่างแบบว่างจริงมันก็เลยแบบนะ สักนิด ผมก็จำไม่ได้ว่าเราไป เคยสัญญาใน Shopee ไว้ไหม เคยแหละเนาะก็ ใช่ไหม หรือว่าอยู่ๆอยากจะมาเองวะ สวัสดีจ้า ไม่ต้องนอนทุกคนบอกเลยไม่ต้องนอน ห้าทุ่มใครเขานอนกัน ผมดึงคนมาไลฟ์ด้วยดีกว่า ซึ่งก็ไม่มีคอนเทนต์นะ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน หรือว่าไปแล้วดีวะ มาไปแล้วดีกว่า เออ กูมาทำอะไรวะ เออไม่ไม่ใช่ ถ้าพูดตรงๆก็มีความ คิดถึงทุกคนบ้าง อยู่คนเดียวมันก็เหงา ครับ เออมาแบบงง งงจริง ว่ามันดีเลยมากเลยอะ เซ็งว่ะ กินข้าวกันยังครับ กินแล้วแหละสี่ทุ่มห้าทุ่มกูถามทำไม เว้ยเออว่ะ ดองแชทแล้วดนไว้นี่ว่ะ ว้าย ลืมตอบลืมตอบโทษที sorry sorry bro เนื้อเรามาหาคนไลฟ์ด้วยดีกว่า เราจะสุ่ม ไม่หลับไม่นอนกันเหรอคนดูเยอะไปอ่ะผมว่ามันมันเกินไปมันเยอะไปหน่อยมันเขินละ มันไม่ต้องละมันมันเขินละ พูดเลยทุกคนมาเรามาหาอะไรคุยเล่นกันดีกว่า รีวิวรัฐบาลเหรอ นี่ทำไมใน เม้นต์มันดูไปคนละทางวะมันมันดีเลย์หรือเปล่าเนี่ยทุกคนมันเกิดอะไรขึ้น ไปกันใหญ่ละมั่วไปหมดละ คนดูเยอะไปอ่ะ ทุกคนเรามามีคอนเซปต์ คอนเซปต์เรื่องผี วันนี้แบบวันนี้ก็ หนึ่งวันนี้ก็หนึ่งฉาก เพื่อนผมแซวทุกคนผมโดนเพื่อนแซว คือเมื่อกี้เพิ่งคอกับเพื่อนไปไง แล้วก็บอกเพื่อนว่าแบบเออเพื่อน สำหรับวันนี้กูว่ากูกูไปแล้วไว้ไว้เราค่อยคุยกัน อยู่บ้านค่ะนี่อยู่บ้านเนาะมันไม่มีใครอยู่ที่นี่ทั้งนั้นแหละ อืม อืม ดีเลย์เป็นนาทีทุกคนแบบไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เรามาหาคอนเทนต์หนึ่งเรื่องดีกว่าไม่เอาเรื่องผีแล้วมันมันมันไม่น่ากลัวมันแค่ มันแค่เข้าออฟฟิศเก่าไปปุ๊บได้ยินเสียงปิดประตูข้างบนเออแค่นั้นแหละแล้วก็เลยหันไปถามลิชาว่า มีใครอยู่ข้างบนวะมันก็หันมาบอกว่า มึงอีกแล้วเหรอเหมือนวันนั้นที่กูได้ยินกันนะโดนเลยอะไรเงี้ยซึ่งเออมันก็ เดิมๆมาลูปเดิมๆหลอกก็หลอกใหม่ๆมึงหลอกปิดประตูไปเงี้ยซ้ำคอนเทนต์มันซ้ำ ฝากไปบอกผีด้วยคอนเทนต์มันซ้ำ ก็แบบหยอกๆไปปิดประตูมันซ้ำ เออ ปิดประตูแบบชัดมากจริงแบบชัดแบบชัดชัดโคตรชัดแบบเอ๊ะติ่ง ซ้ำเกิน คอนเทนต์แกล้งบิ๊กบูมอ่ะได้เนี่ยโทรไปหาแม่งหน่อย จะรับกูป่าวะ B บี เจ เอส ส่งหาณดลด้วยแล้วกัน นะ
สวัสดีครับเฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับ อะไรกันครับเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
ผีบ้านไหนครับ
อะไรนะ
ผีบ้านไหนครับ ผีหลังผมหรือว่าหลังพี่
บ้านแล้วแหละบ้านที่มึงไปฟาร์มมาแหละ
ใช่เหรอ
เออ
คอนเทนต์เยอะเนี่ยบ้านเนี่ย
คอนคอนเทนต์นี้คือซ้ำมากอย่างกูเดินกูเดินเข้าไปแล้วกูก็ดู ซึ่งมึงเคยไหม
ใช่ก็ ไม่แต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่พี่บอลบอกก็คือวันนั้นพี่บอลไปเอาของบ้านหลังนั้นเหมือนกันแล้วพี่บอลก็บอกเนี่ยแหละได้ยินเสียงปิดประตู
เนี่ยเฮียซ้ำมันมันถูกเดิมเดิม
พี่อยากเจอแบบไหนดีวะ ฮะ
กูต้องเดินแหละอยู่อยู่ อ๋อไปเอาลูกพี่มึงมาคุยดิ
คนไหนอ่ะ
ห้องห้องไหนว่างเอาลูกพี่มาดิ
เดี๋ยวผมพาพาไปเลย
เออเอาให้แบบมันไม่ทันได้ตั้งตัว เอาอะไรนะ
พี่ชายผมอยากคุยด้วยพี่ พี่ชายผมเป็น เอฟ ซี พี่ อ่ะพี่ชายผมอยากคุยด้วย
ใครวะ มึงเนี่ยนะ
เอ้ยซับ bro เข้ายังอ่ะ
คอนแล้วก็ไม่มาเล่นกับกูเลยนะ
นะมัน
เฮ้ยจูจูเกมอะไรเบาๆพูดเบา
เฮ้ย เดี๋ยวไปหาพี่คนหนึ่ง
ๆพี่คนหนึ่งไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ อ๋อ อ๋อโอเค รู้เรื่อง
สวัสดีครับผมเป็นแฟนคลับพี่หยิ่นมานานแล้วครับติดตามตั้งแต่ โอ้ยนานเลย
นานจริงมาถึงอะมึงคุยกับกูนานละเมื่อไหร่จะกดกดออก
ไปแล้วพี่สวัสดีครับ
เฮ้ยทุกคน เออมันก็ไม่มีอะไรแล้วพอแบบ เฮ้ย ทำอะไรต่อดีวะ ปัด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  Jan sixteen January รับเปล่าวะ
หาเรื่องกู
เฮ้ย บริษัท
ไปนอนนู่นไงไปนอนออฟฟิศ
อ๋อ กูก็นึกว่าแบบไปบริษัทตัวเองเฮ้ยมึงไฮโซดิ
ไม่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 
ก็มีความไปบริษัทอ๋อออฟฟิศ
ไม่
โอเคโอเค
เออ เจอกันเจอกันหนุ่ม
เข้าใจผิด อืมเออไว้เจอกันไม่เจอพูดแล้วแค่นั้นแหละ
เอ๊ะ ไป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 
มึงอะมึงอะมึงอะต้องกดวาง
เออว่ะใช่ใช่ต้องกูโทษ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 
ทุกคนผมไปคุยกับใครต่อดีวะอีกอะ โทรหาเขาแล้วก็ ไล่เขาไง ไปดีกว่า ไปละ หมดคอนเทนต์ละหมดจริงเพราะว่าวันนี้ไม่มีอะไรโดดเด่น ที่ต้องเล่า มีแค่คอนเทนต์ปิดประตูซ้ำอะมัน น่าเบื่อเออแค่นั้นแหละ ไปละบ๊ายบาย